1 2 3 4 5นะครับต่อไปจะไม่รั่วอีกแล้วนะครับ จะไม่รั่วไม่ซึมอีกแล้วนะครับนี่ เอาขึ้นหูจักว่าหมองใดมันหัวนี่ไหม
ตะเข็บครับอาจารย์
ตะเข็บตี อันนี้เด็กก็ยัง บ่อยู่บ่หือนี่เหรอ
บ่ครับปฏิภาณ
นี่นะครับนี่เปียกป้อนหมดเลยนะครับที่เดินทางมาด้วยกันนะครับ อาจารย์ว่าครูมาอุปมาเหมือน นะครับอยู่ใต้ร่มไม้เลยนะครับนี่น้ำขนาดผ้าสังฆานะครับเอาใส่กระเป๋ามายัง น้ำซึมเข้าไปเปียกข้างในนะครับ คงจะพอสมควรนะครับนี้ เด้อนะครับหลังคารถ6 ล้อนะครับ ผลไม้จะได้ไม่เปียกนะครับส่วนคนเปียกไปก็ไม่เป็นไรนะครับแห้งได้นะครับ ห่วงก็ผลไม้นะครับนี่ ทิดหมูนะครับจำทางแม่นเหลือเกินนะครับ เด้อหลังจาก รับประทานอาหารเช้าเสร็จนะครับก็มา เตรียมหลังคารถนะครับตรงไหนที่มันรั่วนะครับนี่ รถ6 ล้อนะครับ ภารกิจอันยิ่งใหญ่นะครับเก็บผลไม้ไปถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับ เพิ่งเดินเข้าไป โอ้เดินมาหลายเข่งแล้วนะครับนี่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับนี่ นะครับทิดหมูไปรีวิวมาแล้วนะครับ <laughs> เงียบกริบเลยนะครับ1 2 3 4
บุญดีน้ำถึง
5คุณโยมมนัสนี่นะครับบอกว่า ปลอดสารนะครับไม่มีสารพิษนะครับลองกองนี่นะครับตั้งแต่ปลูกมานะครับนี่ เด้อนะครับอุ่นใจได้เด้อนะครับเวลาฉันนะครับ มีหน้าถึงมดเยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่สาร เคมีนี่เองเจ้าของเยอะเลยนะครับ ส่วนลูกไหนที่มันปรินะครับก็ให้ นี่นะครับโยมสุทัศน์นี่นะครับเป็นคนพิจารณาก่อนนะครับ น้ำหนักจะขึ้นแน่นอนเลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ปีนี้บุญพิเศษนะครับไม่ต้องไปเก็บที่สวนนะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับ มาส่งที่นี่นะครับ อาจารย์พระครู ก็เลยคัดเลือกนะครับนี่ จากเข่งยกใส่ลังนะครับ ลังเนี่ยนะครับเราบอกมิดเนาะกองบอกเรื่อง ตะกร้านะครับตะกร้านะครับนี่ คุณโยมมานัทนะครับคุณโยมสุวรรณาคุณโยมวนิดานะครับพร้อมทีมงานนะครับ มี ทีมงานอีกส่วนหนึ่งนะครับเก็บอยู่ที่สวนนู้นนะครับ แล้วก็ ใส่รถมานะครับมาคัดเลือกเข้าสู่ เอาลืมไว้ให้เดี๋ยววันนี้ <laughs> จากตะกร้านะครับ ลงใส่
จากเก่ง
กระ จากเข่งลงใส่กล่องนะครับนี่ <laughs> ไม่
อ้าวรู้ครับ
ใช่ชาวสวนนะครับ <laughs> ข้อมูลนี่แบบนี้นะครับนี่เด้อคงจะค่ำๆนะครับกะว่าคงจะเดินทางนะครับออกจากอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีกลับถึงวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เอาสู่อำนาจเจริญนะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเป็นเท่านี้ก่อนเด้อนะ1 2 3 4 5กล้วยไข่นะครับ โยมแม่ สุวรรณาธรรมเจริญนะครับนี่เป็นเจ้าภาพถวายไปที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ จำนวนเท่าไหร่ล่ะโยมแม่นี่
ประมาณ700-800 โล
โยมแม่วนิดากับโยมแม่สุวรรณานะครับจุดนี้ประมาณ700-800 กิโล โอ้นะครับยังมีอีกหลายเที่ยวบ่นี่ โอ้นี่นะครับ โยมจะได้นำไปถวายที่วัดบ้านเกาบอนะครับเป็น ได้โยมวัด บ้านเกาบอนะครับมาช่วยยกด้วยนะครับ โยมวนิดานะครับและโยมสุวรรณาโยมมานัทนะครับ นี่นะครับกำลัง ส่วนลองกองนี่เป็นของคุณโยมเองนะครับ กล้วยไข่นี่นะครับโยมก็หามาเหมือนกันนะครับเพื่อจะไปถวายที่วัดบ้านเกาบอนะครับ คัดแต่ลูกใหญ่ๆนะครับนี่ เด้อ คุณโยมมานัทเล่าให้ฟังนะครับช้างมันจะมาตรวจดูก่อนนะครับ ตรวจดูว่าสวนไหนทุเรียนอร่อยนะครับ นี่มีการชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ นะครับจะได้จัดเรียงขึ้นบนรถนะครับแล้วก็นำ ไปวัดบ้านเกาบัวนู่นนะครับเนี่ย เด้อนะครับ
หลวงตาได้กล้วยไปแล้วทีนี้ หลวงตาจับ
รวมหมดกี่กิโลในกล้วยนี่
กล้วยเป็นตันนะท่าน
เป็นตันเนาะกล้วยไข่เนาะนี่เนาะ
กล้วยไข่ค่ะ
โอ้กล้วยไข่นะครับนี่กล้วยไข่แท้ๆนะครับนี่ เป็นตัน
เมืองนี้ก็ทำกล้วยไข่ส่งเมืองจีนกัน
โอ้มีหน้านะครับ
กล้วยตกไฟ
กล้วยตกไฟขนาดลูกตกไฟนะครับนี่
ถ้ากล้วยดีๆก็อีกราคา
อีกราคาหนึ่งลูกใหญ่กว่านี้บ่
ลูกไม่โตลูกเล็กแต่ไม่มีลาย
โอ้มีคัดแบบ มีไม่มีลายอีกเนาะ
ไฟไม่ได้ต้องขายภายในประเทศ
โอ้นะครับ
ลูกโตได้ถ้าไปส่งไปเมืองจีนต้องลูกเล็ก
ลูกเล็กๆเกี้ยงๆผิวเกี้ยง
แล้วก็ผิวไม่มีกระเลย
โอ้ไม่เป็นไรนะเราไม่กินผิวเราเอาเนื้อเนาะ <laughs> ส่วนคนที่จะกินผิวก็ไม่เป็นไรเราเอาเนื้อเอา <laughs> เด้อนะครับโยมตั้งใจนะครับ จะถวายผลไม้นะครับก็เลยกราบอาราธนาพระอาจารย์พระครูบดีกานุเพียรนะครับ นำเอารถนะครับของวัดบ้านกบอพร้อมด้วยทีมงานนะครับ มาขนผลไม้นะครับด้วยกันนะครับ โยมสุทัศน์นะครับนี่ โยมซองนะครับ อาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับ แล้วก็ โยมพ่อชัยนะครับ โชเฟอร์ให้ไปพักนะครับ ทิดหมูอีกนะครับ พ่อใหญ่บันนะครับ คนหนึ่งนะครับ ผู้เฒ่านะครับ เดินทางมาให้กำลังใจลูกหลานนะครับ นี่นะครับ วันนี้เดินทางมาถึงสวนนะครับ ของคุณโยมวนิดาและก็คุณโยม สุวรรณานี่นะครับ มาถึงสวนจริงๆ แต่ปีนี้ไม่ได้ขึ้นไปเก็บนะครับ เหมือนกับไปสวนของคุณแม่เสนอนะครับ อันนั้นไปเก็บจริง ๆ นะครับ โดน <laughs> แตนนะครับ ต่อยไปเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นเงาะนะครับ ประมาณปี54หรือปี55นะครับจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ่ายวิดีโอไว้อยู่นะครับ อันนี้เอารถมารับเอาเลยนะครับ โยมนำมา ถวายไว้ตรงนี้นะครับ
แอมทำอะไรใหม่แล้วน่ะ
เด้อนะครับ
เออ ได้หมอปลาหนึ่งแมวมั้ง
กล้วยหอมกล้วยไข่นะครับ โยมบอกว่าถ้าลูกเล็กๆไม่มีลายนะครับ ลูกเกลี้ยงๆนี่จะไปประเทศจีนนะครับ ต้องคัดอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ แต่ว่าอันนี้ก็ลูกโตนะครับนี่ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับ โยมเขาตั้งอกตั้งใจนะครับ ถวายผลไม้นะครับ ให้แก่คณะสงฆ์ นะครับแม่ค้าแม่ชีวัดบ้านเกาบอนะครับ กลับไปถึงวัดนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็จะเมตตา นำไปถวาย วัดนะครับ ในเขตใกล้เคียงนะครับทำบุญกับคณะสงฆ์นะครับ แล้วก็แจกแก่ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ ให้ได้อยู่ได้ฉันได้บุญด้วยกันนะครับ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับ 1 2 3 4 5การทำงานมักมีอุปสรรคนะครับฟ้าฝนชนลทาโปรยลงมาแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ยังเย็นไม่พอนะครับ เด้อ นี่นะครับโอ้ โยมแม่วนิดากับโยมมนัสนะครับนี่ นักเชือดกล้วยนะครับ <laughs> นั่นนะครับนี่
บ้าน มีคนงานอยู่สองคน
มีคนงานอยู่สองคน <laughs> เด้อนะครับลุยเองเลยนะครับเนี่ย <laughs> ตัดกล้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาเป็นเครือไปนะครับ แต่ว่าพื้นที่บนรถ6 ล้อมันน้อยนะครับ เด้อก็เลยต้องประหยัดพื้นที่นะครับ อะไรที่จะพอ ตัดได้ก็ตัดนะครับ
บอกถ้าปีหน้ามา6 ล้อต้องเอาพนักงานมาด้วย
เอา <laughs> ปีหน้าต้องเอาพนักงานมาด้วยนะครับ ได้แต่ทีมงานหนุ่มรูปหล่อนะครับมานะครับทิดหมูนะครับโยมป้าซองนะครับโยมสุทัศน์นะครับนี่ เด้อ เอาลงน้ำนะครับ จะไม่ต้องล้างยากนะครับนี่โอ้ฝนนะครับ เมฆมาก้อนเดียวก็ตกนะครับ ฝนนะครับ เด้อ โยมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับ ถวายกล้วยนะครับ โลละ18 บาทนะครับ กล้วยหอมนะครับ ไปที่วัดบ้านเก่าบอนะครับ เด้อจำนวน1 ตันนะครับ นี่ลองกองของคุณโยมเองนะครับนี่ เก็บใส่ ลังใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อาจารย์พระครูก็กำลังวางแผนนะครับว่าจะเอาขึ้นยังไงถึงจะหมดนะครับ กลัวว่ารถมันจะรับไม่ได้นะครับ พื้นที่มันน้อยนะครับ โอ้ จะได้พิสูจน์หลังคานะครับหลังจาก ยังยาแล้วยาแนวนะครับไปเรียบร้อยนะครับไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลองกองอีกต่างหากนะครับนี่ 1 2 3 4 5ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือ จะนำยังไงถึงจะเอากลับไปหมดนะครับนี่ ขึ้นสู่ไปบนรถนะครับแล้วก็มี โยมที่มาด้วยกัน5คนนะครับพนักงานนะครับ จะนั่งตรงไหนนะครับ พอดี หลังคาด้านบนมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็เลย นะครับค่อนข้างจะวางยากนะครับ กล้วยนี่ก็เป็น1 ตันแล้วนะครับนี่ ลองกองนี่ไม่รู้จะเท่าไหร่นะครับ เก็บใส่ลังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรอแต่จะขึ้นรถนะครับ นี่นะครับ แผนกกล้วยนะครับนี่ กล้วยไข่นะครับนี่ ทำอะไร <laughs> กล้วยดิบนี่ไม่ไหวเด้อ <laughs> กล้วยดิบนี่ไม่ไหวเด้อนี่แค้นนะครับ <laughs> โอ้ แต่กล้วยสุกนี่กล้วยจริงๆนะครับ ล้างอย่างสะอาดเลยนะครับนี่ ต้องไว้อยู่ที่นี่สัก2 เดือนนะครับทำงานช่วยที่นี่นะครับ
คืออยู่อาจารย์ ทำเป็นบ้านอยู่ใกล้ผมก็สิมากน้ำอยู่
โอ้ยกันแท้ขาดเบิดแล้ว
เต้แค่นี้ก็ยังคิดฮอดได้อาจารย์
กันแท้ขาดแล้วเนาะปนิติตาฝนตกเนาะ นะครับกล้วยนะครับกิโลละ18 บาทนะครับมาซื้อที่สวนนี่เด้อนี่นะครับ โยมเขาทำบุญไปที่วัดบ้านเขาบอ1 ตันนะครับให้ข้อมูลไปครั้งแรกนี่ให้ผิดอยู่นะครับ ส่วนลองกองนี่ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่หวั่นใจตอนจะเอาขึ้นรถนะครับไม่รู้จะขึ้นยังไงถึงจะหมดนะครับ เด้อ คุณโยม สุวรรณาธรรมเจริญนะครับโยมวนิดา บุญวงศ์นะครับคุณโยมมานัทนะครับนี่ ก่อนจะเอาขึ้นนะครับนี่ คงจะเย็นๆโน่นนะครับถึงจะได้เดินทางกลับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ผมอาตมาภาพก็กะระยะผิดนะครับฟังอาจารย์พ่อครูพูดนะครับเหมือนจะอยู่หลายวันนะครับ เตรียม กระเป๋ามาเลยนะครับ แต่โดนฝนเปียกหมดนะครับ เด้อ นี่เป็นขั้นตอนการจัด ผลไม้ขึ้นรถนะครับ เตรียมที่จะ ดูว่าตรงไหนบกพร่องนะครับ กล้วยนี้ก็มาเตรียมใหม่นะครับ นี่นะครับกำลังจัดเลยนะครับ
นึกว่าตีขวางยาว
เฉพาะลองกองนี้ก็ครึ่งรถเกือบเต็มรถแล้วนะครับ
ตีแถว
กล้วยอีกเป็นเข่งนะครับ
อาทิตย์แรกเลยนะ
แต่ว่าจะไปวางไว้เอานะครับ
ปะเนี่ย
ตอนแรกว่าจะเอาขึ้นเป็นเครือนะครับกลัวมันจะไม่
ปะเนี่ยเลยเนี่ย
เข้าที่ง่ายนะครับก็เลย ทำเป็นหวีนะครับ
ตาไว้หาก่อน วิเก
คุณโยมวนิดานี่บัญชาการเองเลยนะครับนี่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวว่าจะถึงทีหลัง เดี๋ยวทีหลัง วิเกเขาอยาก
เพื่อให้ประหยัดพื้นที่นะครับ ตอนอยู่ที่วัดเหมือนคันใหญ่อยู่นะครับตกมานี่เนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับรถหกล้อนะครับ <laughs> ตอนอยู่ที่วัดเหมือนคันใหญ่นะครับพอมาที่นี่แล้วจะใส่อะไรก็ไม่พอนะครับ ต้องเป็นรถพ่วงแล้วแบบนี้นะครับ
กาไป60 สายไม่พอ เอามาแต่เช้ากิโลลงมา บอกกูเอามาด้วย เปล่าแล้วเช้ามึงเอาตะกาไปกิโล30 ไม่หนักว่าตะกาเปล่าเลยสิ 30แล้วก็มึงเอาไป30 ไป60 เป็น60 60แล้วมึงกลับมาเท่าไหร่แล้ว
1 2 3 4 5อาศัยฝีมือของคุณโยมนี่นะครับ เลี้ยงกล้วยนะครับนี่ไม่ให้มีช่องลมเลยนะครับนี่ เด้อช่างเลี้ยงฝีมือเอกนะครับนี่ นะครับเพื่อให้ประหยัดพื้นที่นะครับตอนแรกก็ว่ารถคันใหญ่อยู่นะครับ แต่พอจะใส่ผลไม้นี่อะไรก็ดูเล็กไปหมดนะครับ เด้อตอนแรกจะว่าเป็นเครือนะครับแต่ว่ามัน ประหยัดพื้นที่นะครับก็เลยสับให้เหลือแต่เป็นหวีไว้นะครับกล้วยไข่นะครับ1 ตันนะครับพร้อมด้วยลองกองนะครับ นะครับกำลังลำเลียงขึ้นมานะครับพระอาจารย์พระครูกับโยมสุทัศน์นะครับโยมซองนะครับ เจ้าของสวนนะครับโยมสุวรรณาเนี่ยมาดูแลนะครับ เด้อ นี่คนงานที่สวนนะครับนี่ฝีมือเอกนะครับนี่ เลี้ยงผลไม้นะครับ เลี้ยงยังไงให้ได้เยอะๆนะครับนี่
เออสองคน ใครแน่
ใครเนี่ยวสันนี่
เดี๋ยวขอลองก่อนเดี๋ยวขอลองก่อน
กว่าจะได้นะครับนี่ ประหยัดพื้นที่ได้เยอะนะครับ มีปัญหาว่า โยมพนักงานที่มาช่วยงานวัดบ้านกบบัวด้วยกันนี่จะมีที่นั่งกลับไหมนะครับ <laughs> ถ้าเลี้ยงไม่ดีอาจจะไม่มีที่นั่งกลับนะครับแต่มีที่ว่างบนหลังคานะครับ <laughs> คงจะไม่ไหวเท่าไหร่นักนะครับ ยิ่งฝนฟ้าชนทาตกมาตลอดทางนะครับ อาจารย์พระครูนะครับกำลังยกกับโยมนะครับโยมสุทัศน์โยมชองนะครับโยมซองนะครับนี่ นะครับไม่รู้ว่าฝนตกที่บ้านคันแทขาดหรือยังนะครับ คันนาขาดหรือยังนะครับ <laughs> นะครับเป็นห่วงนะครับ แต่ที่บ้านเราไม่น่าจะตกดีเหมือนกับที่จันทบุรีนะครับที่จันทบุรีนี่มาก้อนเดียวก็ตกนะครับเมฆมาก้อนเดียวฝนก็ตกนะครับ เด้อ มาปีนี้ไม่ได้ไปลุยถึงต้นนะครับต้นลองกองนะครับ โยมเก็บมาให้เองเลยนะครับ มาทำหน้าที่เลี้ยงแล้วก็ นะครับนำกลับไปที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ส่วนทุเรียนนั้นหมดไปตั้งแต่รุ่นก่อนแล้วโยมไปถวายนะครับ1 ตัน 300 กิโลนะครับถวายที่วัดบ้านเก่าบ่อไว้นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ นี่ก็มีลองกองนะครับกล้วยนี่ของ คุณโยมสุวรรณาและโยมวนิดานะครับโยมมานัทนะครับ1 ตันนะครับ แต่ว่าต้องหั่นให้ เหลือเป็นหวีนะครับเพื่อไม่ให้มันเปลืองพื้นที่นะครับ ถ้าจะเก็บได้นานต้องหั่นเป็นลูกนะครับนี่ <laughs> โอ้ย เนาะแต่หั่นเป็นลูกนี่สงสัยไปถึงวัดนี่สุกเลยนะครับ <laughs> ทานได้เลยนะครับนี่ เอาขอหยุดการถ่าย